คุณไปอ่านคลิปก่อนเหรอครับ
โอเค3 2 1กูกดเริ่มละ Let's go
Match found.
กูอัดคลิปแล้วเนี่ย
รอดู
ดูสิว่าใครจะแบกกันนะโอ้โห แบบนี้อีกละอ๋อ jeez
อยากได้แมปอื่น
เล่นตัวอะไรดีเนี่ย
ขอตัวผู้หญิงครับ
เป็นโอม
คุณก็เล่นโอเมนเลยครับ
กูไม่กล้าใช้ตัวนี้ไว้เพราะว่ากูเพิ่งซื้อมาใหม่แล้วกูจะทำให้ทีมแม่งเดือดร้อนเลย
<laughs> ไม่รู้ skill
ไป ก็กูจะรอดไหม
ไม่รอดแน่นอนครับ
ใช่แล้วมาละเกมมาละ
มันเยอะเกินไปนะ โหตังค์ไม่พอละ
มึงไปซื้อปืนไอ้นั่นก่อนไง อยู่ไหนนะฮัลโหล อยู่ไหน
ตังค์มันไม่พอ
ซื้อปืนอะไรเนี่ย ปืนแรกเฮ้ยทางนี้มาทางนี้แล้วกัน ติด
เราจะไม่คิดไป
ไว้ตรงนี้
กันเลยเหรอครับ
ติดไว้ตรงนี้ จึ๊บ นี่ดีวะ เดี๋ยวเจอ
เพื่อนเจอครับเพื่อนเจอ
Cage triggered.
กดดันใส่ทัด มันมาเว้ยมันมา
ใจเย็นเพื่อน มันเวล159เลยนะ โอ้ย
นี่ไงไอ้เหี้ยตาย เอาเหี้ยมึงตายเถอะเสียงเพลง
มันอยู่หน้านั่นนะครับ
โคตรดัง
เยอะชิบ หายเลย
One enemy remaining.
เฮ้ยชนะเฉยเลยยังไม่ได้ทำเหี้ยเลย
เฮ้ย
เก็บไปแน่หนึ่ง
คุณเกอร์หายเลยอะ
ไม่กูเก็บได้ มึงอะหายไปไหน
<laughs> เอเคมังกรอะ
เกิน ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
รอ
เกิน
เพื่อนผมได้ส่งรูปสมุนไว้แล้วนะ คุณเกอร์ครับมันกดวิ่งตรงไหน เจอครับผมเจอ หน้าผม
Cage triggered.
คุณเกอร์มันอยู่ตรงผมครับ หน้านั่นเลยครับ
Camera taken out.
ขวาขวาขวา
เออ
สวย
โอ้ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เกือบตายแล้วมันน่ะ
Last player standing.
โอ้ นั่นโคตรโง่เลย
ผมตั้งค่าไปแล้วครับมันเร็วเกินไปอะ
เจ็ดเฮ้ยเจ็ด
Blocking sight. Spike planted.
ไอ้เหี้ยไอ้แม่งตัวติดแล้วน่ะ จะหายแล้วไง ไหวปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไอ
โอ้โห
ตาย
เพื่อนตัวแบกเพื่อนตัวแบก
ไว้ไหนดีไว้ไหนดี เดี๋ยวกูจะเอาเรดาร์วางไว้
โยนโยนรอรอโอ้โห ผมจะไม่ห้าวแล้วนะครับผมเป็นคุณหมอนะเนี่ยไม่มีใครกันผมเลยอ่ะ
โม
Enemy spotted C.
เดี๋ยวผมไปช่วยเองครับ
Reloading. Enemy spotted C.
Cage triggered. Cage triggered.
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
One enemy remaining. Spike down C.
สวยครับสวย
สวย
ตรงนี้แตกหมด วิน่า
ไอ้เชี่ยมันติด ไม่ต้องทำเหี้ยแล้วล่ะ
<laughs> คุณเกอร์ติดนะ
Continue to
ผมด้วยสไนครับปกป้องผมด้วยครับ
Yes, this should do.
Are you sure?
Are you sure sure sure
เพมึงชัวร์
ใส่โคตรชั่วเลยอะ เอ้ยสไนมันเร็วเกินไปอ่ะผม
Cage triggered.
โหกูวางเหี้ยอะไรตรงนี้
คุณวางไม่ตรงเลยอ่ะคุณเกอร์
เฮ้ยไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นไม่ใช่ทางนี้
ในประตูในประตู ตรงนี้ครับ ไปป้องกันครับไปป้องกัน
ไปดู ไป เฮ้ยแม่งวางงั้นอ่ะ
ไปเอาดิไปเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังอย่าเพิ่งเข้าไปไอ้เหี้ยใจเย็น
Enemy spotted A. Healer down. Reloading.
ไม่เจอ
โอ้โหไอ้เหี้ย เล่นเป็นไหมเนี่ยโอ้โห ยิงลมคมกิบ
Last player standing.
ยิงตายเลย
Reloading.
พี่เสกวะพี่ เสกเหรอ
Where are you? This goes here.
มันบอกให้มึงเลย
ผมเป็นหมอผมยังไม่ได้ฮิวใครเลยอ่ะ
Diggs, you crazy, dog.
Check one.
โอ้ไอ้เหี้ย
Multiple enemies A.
รอครับรอ
Oh, this is a nice spot.
มึงกันตรงนี้ไหมมึงกัน มาก็ได้
เราจะมากันจุด B อย่างเดียวไม่ได้นะ A เพื่อนเรากันอยู่
Get out of my way!
เพื่อนเจอเพื่อนเจอ
Spike down A.
เป็นแตกไอ้สัส
Cage triggered.
ดักดักดักได้นะดักได้ ไม่เจอ
Cage triggered.
ซ้ายซ้ายซ้าย
Reloading.
Spike planted.
Wall raised.
อุ้ยหลัง
Last player standing.
โอ้ยไอ้เหี้ยด้านข้างไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่นะ
โอ้ยเหี้ยแม่ง toxic เกิน
Yes? Good.
ทีนี้ที่หนึ่งแล้วกัน
Yes, this should do.
มันชอบมาเองอะน่ะ
Multiple enemies.
ตรงเพื่อนตรงเพื่อน
Wall raised.
กันแล้วกันแล้ว
A.
Tripwire destroyed.
เกือบแตกเกือบแตก
โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยด้านข้างด้านข้างด้านข้างระวังระวัง
อุ้ย
Last player standing.
เกิน ไม่ได้ดู map เลย
Take flight.
Spike planted.
เพื่อน โดนยิงโดนแตก
Cage triggered.
โอ้โหเพื่อน
Multiple enemies A.
Who's next?
Reloading.
Spike down A.
Cage triggered. Tripwire destroyed.
เฮ้ยมี แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ตัวอยู่ตรงนี้ตัวอยู่ตรงนี้ โอ้ยตาย
เจอเจอเจอซ้ายซ้าย
เฮ้ยเหี้ยมันมาด้านหลัง
ก็ใช่ไงครับ
Give me a corpse. No more charges left. Give me a corpse.
Last player standing.
โดนหลอย
อูมินแม่งเล่นโหดเกินไอ้เหี้ยแม่งเวล159
ซ้าย
One enemy remaining.
สวย
Spike down A.
ขวา
ด้านหลังแหละ
Scanning ahead.
Cage triggered.
โอ้ศัตรูแม่งโหดเกิน
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้เพียบเลยไอ้ เหี้ย
Spike down A.
ตรงไหนครับ
Give me a corpse. Tripwire Tripwire destroyed.
ไอ้เหี้ยแม่งมืดโคตรเลยมึงจะให้กูเล่นอะไรวะเนี่ย
โอ้เจอกี่ตัวแตกแล้ว
Player standing. Spike down A.
เอ้ย
One enemy remaining.
เก็บสอง
ตายไอ้เหี้ย
This is a nice spot. Cage triggered. Cage triggered.
ผมไม่มีตรงผมไม่มี
Welcome to my world.
Give me a corpse.
Spike planted.
กูใช้ skill ultimate ไงไม่รู้
แตกอีกหนึ่งสองสามสองสามเพื่อนเก็บเพื่อนเก็บสองสอง
เพื่อนมันจะท้ายนะ
เพื่อนรออยู่ครับ เพื่อนรออยู่ ตรงมันระเบิดจะระเบิดแล้ว
เอ้าจุดไหนวะจุด C
คุณไม่ไปกู้เหรอครับ
โอ้ย
Where will they go this time?
ทำไมมึงไม่ซื้อกำแพง
That
ให้วางเลยเหรอ
อ่าฮะ
วางตรงประตูเนี่ยนะ
เออวางตรงนั้นแหละเฮ้ย
Barrier created.
Give me a corpse.
จะดูกล้องยังไงเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่จุด A ว่ะ
เหมือนลู่อ่ะ
Tripwire destroyed.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันยิงเข้ามา
Cage triggered.
ระวังระวัง
ไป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 โอ้โหไอ้เหี้ยพิษ
Give me a corpse.
อุ้ยเหี้ยมันดัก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 ดักขวา ตรงเนี้ยมุมนี้เลยอะแตกหนึ่งแตก หนึ่ง
Last player standing.
โอ้โห
ขึ้นโอ้โหแม่งจะ แพ้
Last round in the half.
ระบบการจัดฝั่งมันคือยังไงวะเนี่ย
ต้องการยอมแพ้หรือวะ
ยอมทำไม มันมาบีแน่เลย มันอาจจะสลับกันก็ได้นะ การบีแล้วการบีแล้ว
Spike planted.
ซีเหรอไม่เอ
ไม่ใช่ A แน่นอน ไม่ใช่ A แล้วก็จะ
ซีซีซี
B C อ่ะ C ถูกแล้ว
Give me a corpse.
The fuck
เออใช่ซี โห แม่งเล่นโอเมนเก่งเกิน
Cage triggered.
มันปิดกำแพงอ่ะ
Give me a corpse.
มันจะระเบิดแล้ว
โอ้แพ้อะไรสัตว์
โอ้โห
ชิดหน้ากูเลย
Switching sides.
Time to stock back up.
กูแม่งเล่นโคตรกากเลยพระเจ้าช่วย เกมมันก็เล่นเก่งนะ
ใช่
ค่าปิงกู52
Yes, this should do. I will find you.
Enemy spotted A.
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง ขวาขวาขวาหน้าหน้าหน้านี่ไม่เจอว่ะ ใครดักวะ
Cage triggered.
โอ้ยพิษ
อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหอยู่ตรง
อ้าว
ข้างหัวกูไม่เห็นไอ้สัตว์กูโคตรโง่เลย ไม่มี
กดสโมหนึ่งลน
เหี้ยอะไรใช้ได้
แตกตัวออกโอเค
เล่นไม่เป็นโว้ย
Cage triggered.
คุณเก็บห้าผมไว้ใจคุณ
Cage triggered.
เออเพื่อนดูไว้เจอเปล่า ไปไปเลย
มันเห็นเราหรือยังวะ
อุ้ยเพื่อนหิวให้แล้วอ่ะ
Spike down A.
เอโคตรเยอะ
ปืนหรือที่อะไรมันกระจอกจังวะ
Last player standing.
เอ อ
Enemy down.
One enemy remaining.
Star removed.
เฮ้ย
30 seconds left.
หลังเมื่อกี้เสียงหลัง
โอ้ไอ้เหี้ยเกิน
เฮ้ย มันยิงนัดเดียวเลยเหรอ
Match point.
I feel the strain. Block it out, Omen.
ไม่
ตัวนี้
เราแค่แมวบอมมือ
ไอ้เหี้ยกูปิดเสียงไลน์ละแม่ง ดังเกิน
Trust in my healing.
อย่าโซแอคโซตึงครับพี่น้อง
Cage triggered.
ต้องมาฝั่งนี้
เดี๋ยวผมไปกันเพื่อนแป๊บ
Our spikes down.
อ้าว
นี่มันตายหมดเหรอ
Spike down, C.
เอา
Cage required destroyed.
อยู่นี่เกอร์อย่าเข้ามา ระวัง ซ้าย
Last player standing.
โอ้
เฮ้ย
มึงดูเลือดกูเหลือ8 ไอ้สัตว์จะสู้ยังไง
Defenders win.
โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ร้อนละ เหนื่อยชิบหายเลยแม่งไปแจกมึงดูสกอร์2-13
เจอคนโคตรโหด
โอเค สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับในก๊อฟ
เราเลยครับ สวัสดีครับ
เจอกัน See ya.